คน โอ้ชัดแจ๋วดี ทักทายทุกคนค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อุบลราชธานี ร้อนมาก โอเค นี่ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะคะ เป็นการทดสอบการไลฟ์สด อ่า ของขวัญเองเนาะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ ตื่นเต้นนะ ทดสอบกล้องไปด้วยนะ มีใครที่ใช้เว็บแคม อ่า ในการไลฟ์สดบ้าง อันนี้ขวัญไลฟ์สดจาก อ่า โน้ตบุ๊กนะคะ ก็ได้ไปซื้ออีตัวกล้องเว็บแคมมาก็เลยทดลอง ถ้ามันโอเคก็จะได้ทำการแบบเวลาอยากแบ่งปันอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถ อ่า ทำพอยต์ขึ้นให้เพื่อนๆดูได้เลยแบบนี้นะคะ อ่ะ เพื่อนๆทำงานทำการอาศัยกันอยู่ที่ไหนบ้าง แนะนำตัวเองมาได้เลยนะ ในไลฟ์สดนี้ขวัญกำลังจะ อ่า มาแบ่งปันนะคะ ว่าวิธีการที่ใครที่อยากโอนออกไปอยู่ในส่วนของราชการส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็อยากให้แนะนำในเรื่องของกระบวนการการเตรียมเอกสารนะคะ ว่าเราควรทำยังไงดีเตรียมความพร้อม เอ่อ ใดๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองพิมพ์ลองถามกันเข้ามาได้ก่อนอื่น ฝากเช็คสัญญาณเสียงสัญญาณภาพเนาะ หากว่ามันชัดเจนกดเลขหนึ่งมาหน่อยนะ ถ้ายังไม่ค่อยชัดกดเลขศูนย์มานะคะ ไม่ชัดยังไงก็พิมพ์มาบอกขวัญหน่อยนะ เดี๋ยวลองให้เพื่อนเข้ามาเช็คก่อน อ่า ภาพชัดสัญญาณชัดไหมคะ โอ้ แบบนี้ก็สามารถที่จะทำการสอนออนไลน์ได้นะ นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ขวัญอยากทำมากๆเลยก็คือการเปิดช่อง YouTube นี่แหละ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อ่า viewer ผู้ติดตามทุกๆคนเลย อันนี้ต้อง เพิ่งฟื้นจากไข้หวัดนะคะ ก็จะเรียวๆหน่อยนะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะ การเข้ามาดูคลิปวิดีโอต่างๆของขวัญ ขวัญก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ ก็มาแชร์เส้นทางของการรับราชการละกัน ซึ่งเห็นช่วงนี้มันก็กำลังจะเห็นเขากำลังจะเปิดนะคะ รับสมัครหลายๆแห่งเหมือนกันเนาะ ใครที่แบบว่าอยากมองหาความมั่นคง อยากเข้ามาเป็น รับราชการนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนาะได้ใช้สิทธิ์ในส่วนนี้ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ในไลฟ์นี้นะคะ มันจัดบ่ล่ะเธอ <laughs> มันจัดบ่ล่ะเธอ <coughs> ช่วงฤดูกาลนี้ก็มันจะเป็นช่วงของการ <coughs> เชื้อหวัด เชื้อไวรัส มากันแบบว่าทำให้เราสุขภาพของเราไม่ค่อยจะแข็งแรงได้ ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ รู้สึกไม่สบายหน่อยก็ให้รีบไปพบคุณหมอเลยนะ เหมือนขวัญเนี่ย ไปหาหมอสองรอบถึงจะได้ยาที่มันตรงกับโรคนะคะ พอเราได้รับยาที่มันตรงกับโรคแล้วเนี่ย เฮ้ย ทุกอย่างมันโอเคไปหมดเลยอะค่ะ เรามันก็ดีขึ้น กินยาปุ๊บอาการมันก็ดีขึ้นนะ เราจะเข้าไปเช็คได้ยังไงล่ะนี่ ส่วนใหญ่ในช่องของขวัญก็จะเป็นเรื่องราวของขวัญเองนะคะ รวมไปถึงบางอย่างที่ไปพบไปเจอมาแล้วอยากเอาลงไว้แบ่งปัน บางอย่างก็ตั้งใจที่จะอัดคลิปแล้วก็เอาลงไปเลยนะคะ ตั้งใจที่จะแชร์ในเรื่องราวที่ตัวเองรู้นะคะ รู้มาแล้วก็เห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อส่วนรวมอะไรแบบนี้ก็อยากเอาลงไว้เก็บไว้เป็น เรียกได้ว่าเป็นไดอารี่ก็ได้นะคะ เหมือนตอนแรกๆก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบสร้าง YouTube ขึ้นมาเพื่อที่จะมีรายได้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนั้นครอบครัวเราก็ยังคุณตายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้นะคะ ขวัญก็ตั้งใจที่จะสร้างช่องนี้แหละไว้เพื่อที่จะเก็บบันทึกเรื่องราวเนาะ บันทึกเรื่องราวของคุณตา เผื่อว่าวันหนึ่งในวันที่ท่านไม่อยู่อะไรแบบนี้ เราก็จะได้กลับไปดูคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะ ก็ประมาณนี้ แต่พอ เฮ้ย มันมีการ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> มาแล้ว สัญญาณเสียง สัญญาณภาพเป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ชื่ออะไรเอ่ย สัญญาณภาพชัดไหมคะ สัญญาณเสียงชัดไหมคะ ปวดหัวมากเลย มันเป็นเพราะคลิป เราก็เลยได้ตั้งใจทำเป็นตัว YouTube ขึ้นมาเนาะ ทีนี้ ชัดเจน อีหลีบ่เธอ มัน มันดีบ่เธอ โอ้ ปวดหัว หรือว่าเว้าหลายไปแล้วมันอาการกำเริบ อุ๊ย จะมาไลฟ์ใน YouTube เนาะ เดี๋ยวเราสิมาไลฟ์ใน YouTube เด้อบัดนี้ แล้วก็มีอีกช่องทางนะคะ อยากบอกว่า อาชีพข้าราชการมันไม่ได้เป็นอะไรที่หรูหราหมาเห่าเนาะ เราก็จำเป็นที่จะต้องมี อ่า กระเป๋าสตางค์หรือว่ามีตะกร้าหลายๆใบ เผื่อว่าวันใดที่ตะกร้าใบที่หนึ่งของเรามันแตก มันผุ มันพัง มันรั่วไป เราก็ยังจะเหลือตะกร้าใบที่สอง ใบที่สาม อะไรแบบนี้ไว้ใช้ต่อไปได้นะคะ ก็ด้วยความที่เรา เราก็พอมีความรู้นิดหน่อย เราก็เลยเลือกที่จะทำ Affiliate Marketing นะคะ ซึ่ง Affiliate เนี่ย ตอนนี้ที่ทำอยู่ของขวัญก็มี TikTok นะคะ แล้วก็มีแอปส้ม ชป เนาะ เพื่อนๆคน เพื่อนๆท่านไหนที่ทำอยู่ ทำดีแล้วก็มาแบ่งปันวิธีการในไลฟ์นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใครที่แบบว่ายังไม่ได้ทำเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เราอยู่ใน ยุคหรือว่าอยู่ในโลกของการที่ข้อมูลมันล้นนะ ข้อมูลมันล้นอยู่แล้ว เชื่อว่าการที่เราจะค้นหานะคะ Data ในส่วนนี้ว่าวิธีการทำยังไง ทางลทางลัดเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนสามารถเสิร์ชหาได้ผ่าน อ่า โซเชียลมีเดีย น้าเจี๊ยบ น้าเจี๊ยบขึ้นกล้องได้ไหม มันทำยังไงจะได้รู้ครั้งหน้า อู้ก็ปวดหัวเธอ เขาคุยกันยังไง เขาถึงจะแบบว่าอันนี้ล่ะ อู้ปวดหัว อ๋ออ๋อนี่บ่เธอแคปรูป อู้แบบใส ใสใส อู้แจ้งมากเลยเธอ แจ้งแจ้งแจ้ง ใครกว่าคุยใน Facebook เมื่อกี้ โอ้ คนละเรื่องเลยกับใน โอเค วันหลังจะทำ เดี๋ยวจะหาข้อมูลทำคอนเทนต์ดีๆมา แล้วก็จะมาไลฟ์สดที่นี่ <laughs> ที่นี่แหละ สวยงามชัด ชัดแจ๋วแฮง แต่ว่าเป็นหยังคือปวดหัวแต่ตอนนี้ ตายตายตายปวดหัวแฮง แต่ก่อนเราสิปิด เราจะปิดไอ้สตรีมนี่ เราอยากรู้วิธีเอา เอาข้อความที่หมู่แชตนี่ขึ้นมาได้จั่งใด ฮะ อันนี้คืออะไร อุ๊ย ปวดหัว ยอดดูหนึ่ง ยอดดูสอง อัตราการแชท อ่า แน่นอนจริงๆเลย คุณไม่มีสิทธิ์เข้าถึง มิน่าล่ะเวลาเราดูใน YouTube มันแจ๋วมากเลยเนาะ มันชัดมาก มันน่าจะยังเอา เอาขึ้นไม่ได้เธอ เพราะอันนี้เขา เราเอาไปจิ้มเขาฟ้องว่าคุณไม่มีสิทธิ์เข้าถึงฟีเจอร์นี้ โอ้ ปวดหัว ขอบคุณเด้อค่ะที่เขามาเช็กให้ แต่ว่าต้องหาวิธีการตั้งกล้องเด้อเธอ ฉันคิดว่า ตอนนี้ที่บ่ทันโอเคก็คือ ฉันหามุมกล้องบ่ได้ ฉันเฮ็ดมุมกล้องบ่เป็น โอ้ย ปวดหัว ปวดหัวแรง หาแต่การนาน อ้าว สมมุติ สมมุติซ้อมเด้อ มีใครที่แบบว่าอยากโอนย้ายจากพลเรือนไปท้องถิ่นบ้างไหมเนาะ ถ้าเกิดว่ามีเนาะ ก็เบื้องต้นนะคะ มันก็จะมีขั้นตอนมีระเบียบของเขาอยู่นั่นแหละเนาะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะย้ายไปในหน่วยงานปลายทางนะคะ อันนี้เป็นการซ้อมเด้อ เธอฟังแหน่เด้อ เธอฟังให้ฉันเด้อ <laughs> เธอฟังให้ฉันแหน่เด้อ เพื่อนๆก็เลือกเลยว่าเพื่อนๆต้องการที่จะไปอบต.ไปเทศบาล ทำไมฉันชอบมองตัวเองในอันนี้ฉันไม่มองกล้องเลย เพื่อนๆก็ต้องเลือกว่าเพื่อนๆชอบไปที่ไหน อยากไปที่ไหน เออ ไม่ใช่ชอบสิ ไปอบต.ไปอบจ.หรือว่าไปเทศบาลนะคะ ก็ถ้ามันไม่มีการ เอ่อ เปิดรับสมัครว่า เออ ตอนนี้นะ ตอนนี้มีการ อ่า รับโอน ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เลือกโดยวิธีการของขวัญก็คือเลือกที่จะเข้าไปดูหน่วยงานปลายทางที่เราอยากโอนไปนะคะ แล้วก็ เข้าไปที่หน้าเว็บเลย สมมติอบต. A เออ สมมติอบต. A เราสนใจ เราก็ search เลย เราก็ search เข้าไปใน Google เลยอบต. A มันอยู่ตรงไหนวะ เราเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปเจอหน้าตาของผู้บริหารเขา ผู้บริหารสูงสุดก็คือนายกใช่ไหม พอเราไปเจอนายกเราก็จะได้เบอร์โทรมานะคะ step ต่อไปนะ step แรกเราติดต่อไปที่ปลายทางที่เราอยากโอนนะคะ เสร็จปุ๊บ ติดต่อด้วยวาจานะคะ เราก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้น ตืดตืดตืดแนะนำตัวว่าเราเป็นใครอะไรยังไงนะคะ สักพอเราคุยได้ลงตัวแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ลงตัวแล้วเขาก็จะขอโปรไฟล์เราเนาะ พอเขาขอโปรไฟล์เราเราก็ทำเป็น folio นะคะ ส่งไปให้ทางโน้นพิจารณาเบื้องต้นนะคะ พอเขาตอบรับเราแบบนี้เสร็จ อ่า โอเค ทุกอย่างมัน อ่า คุณวุฒินะคะ คุณสมบัติได้นะคะ เขายินดีรับโอนเรา เราก็ถึงมาทำหนังสือเป็นแบบลายลักษณ์อักษรนะคะ ต่อไป โอ้ยปวดหัว ในส่วนของลายลักษณ์อักษรเนี่ย เราจะเรียกว่าทำหนังสือสอบถามตำแหน่งนะคะ ทำหนังสือสอบถามตำแหน่งว่างไปว่า เนี่ยเราต้องการสมมุติว่าเราต้องการไปลงเป็นเจ้าหน้าที่การเงินนะคะ บัญชีการเงินแบบนี้เราก็ทำหนังสือออกจากตัวเราเองนะคะ เรียนนายก แห่งนั้นเนาะ เรียนนายกแห่งนั้นก็สอบถามไปว่าเราชื่อนี้นะ ตำแหน่งนี้ อ่า อ่า ปัจจุบันทำงานอยู่ที่นี่ อัตราเงินเดือนเท่าไหร่ เราก็เหมือนแนะนำตัวเองไปด้วย เสร็จปุ๊บเราก็แจ้งความประสงค์ไปว่า เรามีความประสงค์ที่อยากจะโอนนะคะ ไป ไปรับราชการที่ส่วนราชการของท่าน ในตำแหน่งนี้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 นะคะ ท่านยินดีรับโอนหรือไม่ เราก็ถามเป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรไปนะคะ พอทางโน้นได้รับหนังสือจากเรานะคะ เขาก็จะตอบกลับมาว่า อ่ะ ในกรณีที่เขาดูโปรไฟล์เราแล้ว เขาโอเคกับเรานะคะ เขาก็จะทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรตอบกลับหนังสือเรากลับมาว่ายินดีรับโอนค่ะ อะไรแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราซึ่งเป็นหน่วยงานพลเรือนเนี่ย เราก็จะต้องมีขั้นตอนของเรานะคะ ในการที่จะดำเนินเรื่อง ในทางของเอกสารนะคะ เราก็มาทำต่อไป ซึ่งนั่นก็คือ เราจะต้องแจ้งนะคะ ด้วยวาจาก่อนนะคะ แจ้งด้วยวาจาเป็นตามลำดับขั้น เช่นเรามีหัวหน้ากี่ กี่สาย กี่ท่าน เราก็ต้องแจ้งไปตามสเต็ปนะคะ แจ้งหัวหน้าในสายหัวหน้าในฝ่ายจนไปถึงหัวหน้าสำนักงานนะคะก็จะเป็น step step แบบนี้ไปพอเราแจ้งด้วยวาจาเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ทำหนังสือนะคะถึงหัวหน้าสำนักงานก็ถ้าสมมติใครมีผู้บังคับบัญชาหลายชั้นเราก็ทำไปทีละชั้นละชั้นนะคะซึ่งระยะเวลาห้วงระยะเวลาตรงนี้ก็คือก็จะแล้วแต่หน่วยงานว่ามีลำดับของการสายบังคับบัญชาน่ะมากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะเหมือนของขวัญก็พอทำหนังสือจากตัวเองไปหาหัวหน้านะคะหัวหน้าก็ลงนามให้เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านไปที่ผอ.นะคะพอผอ.ภาคลงนามให้ในหนังสือนะคะเราก็ ส่งเรื่องต่อไปที่กรมนะคะก็จะผ่านลายเซ็นอยู่สามลายเซ็นซึ่งก่อนที่เราจะ เสนอหนังสือเราก็คือต้องเตรียมคำร้องขอโอนนะคะไปให้พร้อมเลยเนาะเตรียมคำร้องขอโอนเตรียม ข้อมูลที่ทางปลายทางต้องการนะคะไปพร้อมกับหนังสือฉบับนั้นเลยนะคะเพื่อที่ว่าพอไปถึงต้นสังกัดเราแล้วเนี่ยท่านจะได้ตรวจดูข้อความที่เราเอ่อเขียนไปในนั้นว่าเอ้ข้อความเนี่ยมันประมาณนี้หลักฐานมีอะไรบ้างนะคะหลักฐานที่เราแนบไปมันครบถ้วนไหมนะคะพอครบถ้วนเวลาที่ท่านลงนามมาเนี่ยต้นสังกัดเราเนี่ยเขาก็พิจารณาแล้วถ้าเขาอนุอนุญาตให้เราโอนนะคะเขาก็จะลงนามสาม สามคนก็จะลงนามตั้งแต่หัวหน้าผอ.แล้วก็อธิบดีนะคะพอท่านตรวจข้อมูลเสร็จปุ๊บนะคะซึ่งข้อมูลที่ว่าที่กล่าวถึงเนี่ยเดี๋ยวถ้าขวัญจบ step ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวขวัญจะมาทำเป็นคลิปให้หรือไม่ก็จะมาไลฟ์สดถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่ามีความประสงค์นะคะอยากโอนโอนไปอยู่ที่ท้องถิ่นก็ค่อยหลังไมค์หรือว่า direct มาก็ได้นะคะจะบอกว่าตัวขวัญเองนะยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปอยู่ที่ท้องถิ่นเพียงแต่ว่าอยู่ใน step ที่เราทำมาถึงจุดนี้แล้วเรากลัวเราจะลืมเราก็เลยเอามาแบ่งปันก่อนนะคะนั่นแหละในตัวที่ว่าทางอธิบดีนะคะลงนามเนี่ยพอทางอธิบดีลงนามเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เราเรียกฉบับนั้นว่าคำร้องขอโอนนะคะในตัวคำร้องขอโอนเนี่ยทางกรมก็จะส่งกลับมาให้เรานะคะที่เราเราอยู่สำนักงานที่ตั้งจังหวัดก็เราก็รอหนังสือเราก็ทำงานของเราไปนะคะพอหนังสือกลับมาห้วงระยะเวลาก็เหมือนเดิมค่ะก็อยู่ที่ว่าสายบังคับบัญชาด้วยภารกิจงานด้วยผู้บริหารอยู่ไหมนะคะถ้าอยู่ก็จะเซ็นง่ายหน่อยแค่นั้นเองพอจดหนังสือชุดนั้นกลับมาหาเรานะคะเราก็มีหน้าที่ ตรวจดูความครบถ้วนของข้อมูลนะคะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่เสียเวลาหรือไม่ก็ให้มันกระชับเวลามากยิ่งขึ้นนะคะจากนั้นก็ส่งตัวคำร้องนะคะไปที่หน่วยงานปลายทางที่เราอยากจะโอนไปนะคะตรงนี้ก็คือเราอาจจะประสานนะคะประสานทาง โทรศัพท์ก่อนก็ได้นะคะกับหน่วยงานปลายทางว่า เราได้รับ หนังสือมาแล้วนะคะอาจจะให้เราไปส่งเองหรือว่า สะดวกให้เราส่งเป็นทางไปรษณีย์ไหมแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะสื่อสารกับปลายทางได้ในระหว่างนี้นะคะหลังจากนี้แหละมันจะเป็น step ที่เราเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะมันจะเป็นในส่วนของ ทางกจ.ของปลายทางนะคะเขาก็จะเอาคำร้องของเรานะคะไปดำเนินการตาม step ของท้องถิ่นนะคะซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะไปที่อบต.ใช่ไหมเพื่อนๆก็จะต้อง ผ่านมติของกอบต.ก่อนนะคะถ้าผ่านมติกอบต.แล้ว เขารับเรานะคะโอเคมีคำสั่งออกมาว่ารับเราอันเนี้ยเราก็จะ มีการทำหนังสือนะคะทางอบต.เนี่ยจะทำหนังสือแล้วก็อ้างถึงคำสั่งหรือว่ามติของกอบต.เนี่ยค่ะไปที่ต้นสังกัดของเราเพื่อแจ้งให้ทางต้นสังกัดของเรา ทราบว่าปลายทางยินดีรับโอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอทางต้นสังกัดเนี่ย ได้รับนะคะได้รับข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการของเขาอีก step หนึ่งก็คือว่าจะเป็นการ ตรวจสอบแล้วว่าเฮ้ยข้าราชการคนนี้เนี่ย มีภาระผูกพันอะไรไหมนะคะรวมไปถึงความประพฤตินะคะการปฏิบัติงานเป็นหนี้กับทางสหกรณ์มีภาระผูกพันอะไรไหมนะคะที่มันจะต้องเคลียร์กันก่อนก่อนที่จะ ทำคำสั่งแล้วก็ให้ข้าราชการคนนี้เนี่ย โอนไป ส่วนราชการอื่นได้อย่างเงี้ยนะคะซึ่ง step ขั้นตอนนะคะมันก็ต้องอาศัยระยะเวลาไม่ใช่ว่าเรายื่นหนังสือเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะจบได้เลยในภายใน สามวันห้าวันสิบห้าวันแบบนี้นะคะก็ต้องให้ระยะเวลาคนที่ทำงานการบริหารงานบุคคลด้วยนะคะซึ่งตัวเราล่ะทำยังไงเราก็ทำหน้าที่ของเราไปถ้าตอนนี้เรามีภารกิจอะไรอยู่เราก็ทำตรงนั้นต่อไปแค่นั้นเองนะคะ เราจะ เราจะดำเนินเรื่องต่อ ต่อได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับหนังสือหรือไม่เราก็ได้รับการประสานงานนะคะจากทางต้นสังกัดเราหรือไม่ก็ทางปลายทางนะคะ แจ้งมาว่าขาดตรงไหนเอกสารชุดไหนที่ยังไม่สมบูรณ์อะไรแบบนี้นะคะเราก็คือจัดหาให้มันครบถ้วนแค่นั้นเองนะคะซึ่งโดยประมาณนะคะถ้าผ่านมติของจังหวัดแล้วเนี่ย จาก ประสบการณ์พี่คนที่โอนก่อนหน้าขวัญนะคะก็ใช้ระยะเวลาอยู่ที่สามเดือนนะคะในการยื่นเรื่องเนาะ ส่วน มันจะเร็วจะช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับต้นสังกัดล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่าต้นสังกัดเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องพิจารณาให้ครบถ้วนให้ถี่ถ้วนนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีทางปล่อยให้เราแบบลอยแพแน่นอนนะคะ ต้องเวลาที่ออกคำสั่งเนี่ยค่ะ หน่วยงานปลายทาง หน่วยงานปลายทางเขา จะลงคำสั่ง เป็นวันที่เดียวกันกับที่หน่วยงานต้นสังกัดของเราที่ปล่อยเนี่ยค่ะ เป็นวันเดียวกันเพื่อที่จะไม่ให้ตัวข้าราชการคนที่ทำเรื่องขอโอนเนี่ยค่ะ จะต้องโดนลอยแพเหมือนแบบไม่มีสังกัดอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละก่อนที่จะออกคำสั่งได้เขาก็จะต้องมีหนังสือให้เรามาเซ็นว่าเราไม่ขอเบิกค่าเดินทางเราไม่นี่โน่นนั่นสละสิทธิ์นะบาบาบาในส่วนนี้ก็คือว่าเดี๋ยวพอทาง หนังสือไปถึงแล้วนะคะมันถึงจะกลับมาหาเราตรงเนี้ยเราถึงจะสามารถเอารายละเอียดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อได้นะคะ เป็นการเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ เอาเป็นว่า ไลฟ์นี้ไลฟ์นี้เอาไลฟ์นี้ไม่ต้องยาวนะคะเป็นการทดสอบการ stream ไลฟ์สดครั้งแรกของช่องขวัญเรือน channel นะคะต้องขอขอบคุณผู้ติดตามนะคะทุกๆคนเลย นะที่อุตส่าห์เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะในในช่องทางนี้ใครที่ยังไม่ได้เปิดนะคะช่อง YouTube ตัวขวัญเองก็มีความคิดเห็นว่ามันเป็นช่องทางการ เก็บเงินเกษียณของเราอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เหมือนว่าแล้วก็มันเป็นไดอารี่นะคะเก็บบันทึกเรื่องราวของเรา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราสิ่งที่เราอยากแชร์มันออกมาอะไรแบบนี้นะคะและอีกที่สำคัญมันเป็นพื้นที่ของการแบ่งปันด้วยนะคะเป็นพื้นที่ของการ สร้างปฏิสัมพันธ์ กับบุคคลแบบ worldwide เลยนะคะใช่ว่าจะมีแค่คนใน จังหวัดเราคนในประเทศเรานะคะมันจะแบบว่า ทั่วโลกเลยสามารถที่จะเจอเราได้นะคะฉะนั้นก็แสดงว่าถ้าเปรียบเสมือนตอนนี้เรามีร้านค้าออนไลน์ของตัวเองนะคะโดยที่เราก็ไม่ต้องเสียค่าเช่านะคะพื้นที่เนี่ยเราสามารถที่จะ กระจายสินค้าของเราไปได้กว้างขวางมากมหาศาลมากเลยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีศักยภาพนะคะในการที่จะ ส่ง สินค้าของเราเนี่ยไปให้กับคนหมู่มากเนี่ยได้เจอเราได้ยังไงแค่นั้นเองนะคะก็อยากให้ทุกคน สร้างช่อง YouTube ไว้เนาะมันก็สร้างง่ายๆนะคะเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวขวัญต้องไปแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับช่อง Smooth Music Channel นะคะ <laughs> ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ <coughs> เป็นไงล่ะ ฉันโปรโมทช่องให้ด้วยนะ เออ ถามคำถามมาแล้วก็พิมพ์ชื่อช่องของตัวเองมาได้ เดี๋ยวโปรโมทช่องให้ฟรีพูดนะเนาะโอเคนะคะ ก็เป็นการไลฟ์ทดสอบอตัวกล้องเว็บแคมของเขาเรียกอะไรโอเกอร์โอเกอร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะขอนซื้อมาก็ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมา